เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราที่ตัวของเขาเองก็กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าใดๆออกมาจนมันเกิดกระแสข่าวลือตามมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดว่าพวกเขาพร้อมที่จะดึงตัวนักเตะไปเสริมความแข็งแกร่งในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวต่อไป ล่าสุดทางดอนฮัตชิสันอดีตนักเตะของทีมเราเองแทนที่เขาจะออกมาพูดโน้มน้าวให้ตัวของเทรนต์เลือกอยู่กับสโมสรต่อไปแต่เขากลับมองว่าตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับตัวของนักเตะเองนั้นอาจจะเป็นการย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด มันเป็นหัวข้อหนึ่งที่ผมและเพื่อนๆมีการพูดคุยถึงกันนะกับเรื่องอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฮัตชิสันกล่าว ผมคิดว่าคำตอบที่จริงใจมากที่สุดจากตัวของผมก็คือผมคิดว่าเขาควรจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริด คุณต้องลองไปพิสูจน์ตัวเองดูเทรนต์อยู่กับทางลิเวอร์พูลมายาวนานถึง 20 ปีเขาผ่านการคว้าแชมป์มาทุกอย่างแล้วเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ในเกมฟุตบอลแน่นอนว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลเองก็คงอยากจะเห็นเขาอยู่กับสโมสรต่อไปและมันก็ชัดเจนอีกเช่นเดียวกันว่าตัวของเขาเองก็เป็นนักเตะที่สุดยอดมาก แต่หากคุณเป็นเทรนต์และสัญญาของคุณใกล้จะหมดลงคุณสามารถเลือกที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปเพื่อการไล่ล่าแชมป์และกลายมาเป็นตำนานของสโมสรที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักเตะที่อยู่กับสโมสรเดียวตลอดชีวิต แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็ยังมีทางเลือกให้คุณได้ลองย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดที่ซึ่งคุณจะสามารถได้ลงเล่นร่วมกับทางจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์คริยงเอ็มปาเป้และบรรดานักเตะระดับตำนานทั้งหลายซึ่งลงเล่นอยู่ที่นั่น คุณจะได้สวมชุดขาวและแสดงให้เห็นว่าคุณเจ๋งมากเพียงพอไหมคุณอาจจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มเข้ามาคุณอาจจะได้แชมป์ลาลีกาเพิ่มอีกด้วยแล้วมันก็ยังมีเวลาเหลืออีกมากสำหรับตัวของคุณเองหากคุณต้องการที่จะย้ายกลับมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคต ดังนั้นหากผมเป็นตัวของเทรนต์ผมจะเลือกย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอีกหนึ่งนักเตะที่แฟนบอลของเราให้ความสนใจกันมากที่สุด นั่นก็คือในรายของทางดาร์วิน นูนเยส ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัย ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ย้ายจากทางเหยี่ยวลิสบอน เบนฟิก้ามาอยู่กับทีมของเราด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 64 ล้านปอนด์ที่อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 85 ล้านปอนด์ได้ตามเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆ ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ในปี 2022 แต่จนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังเรียกคืนฟอร์มเก่งเหมือนสมัยที่เขาลงเล่นในลีกโปรตุเกสกลับคืนมาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในยุคของทางเยอร์เก้นคล็อปต่อเนื่องมาถึงในทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต นั่นจึงทำให้ทางเอียนไรท์อดีตหัวหอกระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลออกมาแนะนำสล็อตเลยว่า หากเขาสามารถปรับเปลี่ยนผลงานของนูนเยสให้กลับมาเปรี้ยงปร้างได้เหมือนเดิมอีกครั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม คุณลองจินตนาการดูนะว่าหากดาร์วิน นูนเยสสามารถทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอมันจะเป็นเช่นไร ไรท์กล่าว ในตอนนี้เขาเหมือนเป็นแค่ผู้เล่นคนหนึ่งภายในทีมซึ่งจะแตกต่างกันกับทางเดียโก้โชตาที่เป็นแกนหลักสำคัญและสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในสนามได้ ผมเห็นทางนูนเยสมานานแล้วนะแล้วมันก็มีหลายครั้งเลยที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเข้าฟอร์มแล้วแต่สุดท้ายมันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น หากเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างเข้าฝักตามมาตรฐานของตัวเองมันจะสามารถช่วยลิเวอร์พูลให้ก้าวขึ้นมาเป็นเต็งแชมป์ได้อย่างสบายสบาย พวกเขาจะกลายมาเป็นทีมที่น่ากลัวอย่างยิ่งในการชิงบัลลังก์ของพรีเมียร์ลีกผมบอกกับคุณได้เลยว่าลิเวอร์พูลที่มีนูนเยสที่เข้าฟอร์มพวกเขาจะสามารถสร้างปัญหาใหญ่ให้กับทุกสโมสรได้ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูคนที่ทอดสะพานแบบไม่มีกั๊กมายังสโมสรของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางแดนเอนโดเย่ปีกตัวเก่งของทางโบโลญญาจากศึกเวทีกัลโช่เซเรียอาในประเทศอิตาลีหลังจากพวกเขาเองก็เพิ่งจะประสบความพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลของเรามาแบบหมาดๆ2-0 ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่หนึ่งในนักเตะที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับพวกเขาในเกมนั้นก็คือทางเอนโดเย่ที่สร้างสรรค์โอกาสทองในการทำประตูได้ถึง2ครั้ง2คราและมีโอกาสจบสกอร์ด้วยตัวเองไปอีก3ครั้งด้วยกัน ล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจขึ้นมาเมื่อมีกระแสข่าวออกมาว่าเจ้าตัวอยากจะย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลทำให้ทาง Sky Sport ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีการนำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามข้อเท็จจริงของตัวนักเตะและเขาก็ไม่ได้ปิดบังความปรารถนาเรื่องดังกล่าวออกมาแต่อย่างใด ผมเองไม่ต้องการจะปิดกั้นโอกาสใดๆสำหรับตัวของผมทั้งสิ้นเลยนะ เอนโดเย่กล่าว สมัยที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ในโรงเรียน ทุกคนต่างก็บอกกับผมว่าให้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนอย่างแกจะก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ในตอนนั้นเองตัวของผมก็ไม่ได้ฟังคำเหล่านั้นสำหรับที่ผู้คนพูดถึงผมกันมา แล้วสุดท้ายตอนนี้มันเป็นยังไงกัน ผมได้กลายมาเป็นนักเตะในระดับลีกสูงสุดของประเทศอิตาลี ดังนั้นผมไม่มีวันที่จะกำหนด limit ให้กับตัวเอง ผมก็แค่พยายามทำหน้าที่ของผมในการลงเล่นให้กับตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถเป็นไปได้ เพื่อให้อนาคตของผมมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรระดับโลก เพราะผมรู้ตัวของผมเองดีว่าผมมีความสามารถมากเพียงพอที่จะทำเช่นนั้นได้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอนาคตของอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญในแนวรุกของทีมเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กันบ้าง เมื่อเขาเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวหากไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปท่ามกลางกระแสข่าวลืออย่างหนักเกี่ยวกับเรื่องความสนใจจากสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Give Me Sport สื่อชื่อดังก็มีการระบุออกมาเลยว่าเราอาจจะได้เห็นตาอยู่ในดีลดังกล่าวข้างต้นเมื่อทีมอย่างทางซานดิเอโกน้องใหม่จากศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาได้เตรียมสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการดึงตัวทางซาร่าไปเป็นตัวชูโรงให้กับพวกเขาในการแข่งขันฤดูกาลหน้า แหล่งข่าวจากภายในสโมสรเองได้บอกกับเราว่าซานดิเอโกเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อทำให้ทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำทีมคนใหม่ของพวกเขานะ Give Me Sport ระบุ สโมสรจากทางแคลิฟอร์เนียต้องการที่จะทุ่มเงินครั้งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ซึ่งมันก็ถือเป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะกับการที่ตัวของทางซาลาห์เองนั้นก็ใกล้จะหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลด้วย ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงมองมันเป็นโอกาสที่เหมาะเจาะในการคว้าตัวเขาแน่นอนว่าหากเขาตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลเจ้าตัวก็จะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรและทางซานดิเอโกเองก็ต้องการจะประกาศกร้าวให้ทุกทีมได้เห็นถึงความตั้งใจของพวกเขาด้วยการคว้าตัวดาวเตะตำนานของทีมชาติอียิปต์รายนี้ไปร่วมทีม มาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกคนหนึ่งแต่เป็นในส่วนของแนวรับกันบ้าง นั่นก็คือทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะกรังกัปตันทีมพันแกร่งของเราหลังจากตัวของเขาเองก็กำลังจะหมดสัญญากับทางสโมสรของเราในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็ออกมายืนยันไปด้วยตัวของเขาเองแล้วว่าฟานไดค์คือคนที่มีโอกาสมากที่สุดในการจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมอีก2คนของเขาอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความระม้ายคล้ายคลึงกัน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางทีมทอล์กอีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการให้ข้อมูลสมทบออกมาเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าวข้างต้นอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลกำลังใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการปิดดีลกับทางฟานไดค์ได้แล้วหลังจากสามารถตกลงในเรื่องของค่าเหนื่อยกับนักเตะได้ที่ตัวเลข 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือคิดเป็นราว 16 ล้านปอนด์ต่อปีด้วยกัน นั่นจะทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นลำดับที่2ของสโมสรจะเป็นรองก็เพียงแค่ทางโมซาลาห์แค่คนเดียวเท่านั้น ทั้งนี้นอกเหนือจากรายละเอียดเรื่องค่าแรงที่สามารถจะตกลงกันได้อย่างลงตัวดังกล่าวข้างต้นแล้วมันก็เหลือเพียงแค่รายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่ทางฟานไดค์ตัวแทนของเขาและรวมไปถึงสโมสรจะต้องหาข้อยุติร่วมกันก่อนที่มันจะสามารถประกาศยืนยันการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของเขาต่อไปได้ ทั้งนี้มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าเนี่ยจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายในเส้นทางอาชีพของตัวนักเตะเองรายนี้อีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ